สวัสดีครับ EP ที่ 15 แล้วนะครับ กับเกม Soccer Manager 2022 ไฮไลท์ National League สดทุกคู่ทุกประตูที่ Nonte Manager Games Channel การแข่งขัน National League นัดที่ 7 นะครับ ต้องบุกไปเยือนดาเกนแฮม ทางด้านกลับซ้ายของเราอ่อนแอนะครับ ถ้าเขาบุกทางด้านนี้น่าจะมีปัญหา ดาเกนแฮมเปิดบ้านวิกตอเรียโรดรับการมาเยือนของวิลสโตน FC เจ้าบ้านชุดสีแดงนะครับ ทีมเยือนชุดสีน้ำเงิน ดาเกนแฮมมาในแผน 4-4-2 นะครับ ส่วนวิลสโตน FC มาในแผน 4-3-3 ทีมเยือนเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น อ้าวมีคนร่วงไปหนึ่งครับ วิลสโตนไม่สนใจนะครับ ลูกนี้ส่งให้ซิมิโอเน่ ซิมิโอเน่กระชากบอลลูกนี้ยิงเข้าไปแล้วครับนำไปแล้ว1-0 by เจียนลูก้า ซิมิโอเน่ มาดู replay กันครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ มุมนี้น่าจะชัด ยิงแรงและเร็วนะครับ ประตูบินไม่ทัน เฮนรี่คือหลังพลาดครับลูกนี้ โรบินสันวางบอลยาวมาให้แม็กคอลัมมงลูกนี้เข้าไปแล้วครับ เสมอกันแล้ว1-1 เป็นการส่งขึ้นหลังผิดพลาดของเฮนรี่นะครับ โดนแม็กคอลัมลงโทษเลย ขึ้นโหม่งคนเดียวนะครับ กระโดดสูงมากด้วย เอามาดูลูกนี้ครับ มัสโคส่งมาให้ซิเมโอเน่ยิงลูกนี้2-1แล้วครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ลูกนี้ได้ง่ายเหลือเกิน มีโอกาสลุ้นแฮตทริกแล้วนะครับ เจียนลูก้า ซิเมโอเน่ ไดเออร์ส่งขึ้นหลังมาให้คุกนะครับ คุกวางบอลยาวมาให้ซิเมโอเน่มงลูกนี้ โอ้โห เซฟไว้ได้ เกือบแฮตทริกแล้วนะครับ หมดเวลาครึ่งแรกครับ ทีมเยือนนะครับวิลสโตน FC บุกมานำเจ้าบ้านดาเกนแฮมอยู่2-1 เริ่มครึ่งหลังครับ วินเฮเตส่งบอลมาให้บาลันต้าลูกนี้ครับยิงเซฟไว้ได้ซ้ำอีกทีนึงไม่เข้าครับ เฮนรี่วางบอลยาวไม่ซิเมโอเน่หลุดไปลูกนี้ครับ ยิงโอ้โหไม่เข้าไปอย่างน่าเสียดายนะครับ มีลุ้นแฮตทริกอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้สักที ซิเมโอเน่ร่วงไปแล้วครับ มาสโคเก็บได้ส่งให้คูเปอร์ยิงลูกนี้ไม่เข้า บอลมาถึงเฮนรี่ไดเออร์ วางบอลยาวมาให้ซิเมโอเน่ เอาบอลลงยิงลูกนี้ครับเข้าไปแล้วแฮตทริกจนได้ครับ เจียนลูก้าซิเมโอเน่ go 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 โอ้กองหลังวิ่งไม่ได้ดูนะครับประกบห่างไป นาทีที่69แล้วนะครับ พอลแมคคอลัม กระชากมาคนเดียวครับ หลบไปหนึ่งยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับดราเกนแฮมไล่มาแล้วนะครับเป็น2-3ทิ้งระยะห่างลูกเดียวแล้ว โดยพอลแมคคอลัม ทาวาเรสเข้าพรวดไปหน่อยนะครับ ยิงได้ดีมากเลยนะครับหนีมือประตู เกมเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กรรมการเป่าหยุดเกมครับ เกิดอะไรขึ้น เกมที่แล้วแบ็กซ้ายโดนใบแดงนะครับ เหลืออีก2นัดถึงจะลงได้ เกมนี้แบ็กขวาเจ็บ กรรมการเรียกมาแล้วครับ กรรมการแค่ตักเตือนบอกให้เล่นเบาๆหน่อย เริ่มมีมรสุมเข้ามาครับ กองหลังขาดแคลนอยู่แล้วนะครับ ดันมาเจ็บอีก เอาแย่งบอลกลับมาได้ครับ ส่งมาอีกเฟอร์กูสัน เฟอร์กูสันยิง โอ้โห น่าเสียดายมากครับ น่าจะปิดกล่องลูกนี้ รูบินสันวางบอลยาวไม่บาลานต้า มงชงไว้ลูกนี้ครับ หลุดเดียวเลย กระชากมาแล้ว จริงลูกนี้ โอ้โห เสมอจนได้ แอนเจโล บาลานต้า จบสกอร์สวยงามมากครับ โอ้โห ทดเวลาบาดเจ็บแล้วด้วยนะครับ สงสัยเกมนี้จะจบลงผลเสมอ ประตูออกมาปิดมุมได้ดีแล้วนะครับ แต่เขายิงดีกว่า น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ มองลูกนี้ โอ้โห น่าเสียดายมากครับ กรรมการเป่าหมดเวลานะครับ ดาเกนแฮมตามตีเสมอวิลสโตน FC ไปได้นะครับ 3-3 Man of the Match เกมนี้นะครับ จอห์นสัน แบ็กซ้ายของดาเกนแฮมได้ไปนะครับ มีการแจ้งเตือนมานะครับ คลับโซนสร้างเสร็จแล้ว ผมจะอัปเกรดต่อเลยนะครับ คลับโซนจะได้เป็นระดับ 3 นะครับ จะได้ทำเงินให้สโมสรมากขึ้น จะได้ไปซื้อนักเตะ ผมขอตัวลาไปเลยนะครับ สวัสดีครับ